ที่รู้สึกว่ามันกลัวจะหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแบรนด์ที่ขายของได้ดี ขายหมด คนแย่งกันซื้อใช้หลักการเดียวเท่านั้น หลักการ Marketing อันนี้เรียกว่า FOMO หรือ Fear of missing out คือเอาง่ายๆเล่นกับความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันกลัวจะหมด คือการกลัวจะหมดเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่ดีถูกไหม คือลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย กลัวหมด ร้านอาหารเนี่ย คือขายแค่ สอง ชั่วโมง กลัวหมด ต้องรีบไปต่อแถวซื้อ Rally Movement ก็อย่างเช่นกระเป๋าเขาเนาะ คือรีบต่อแถวหรือว่ารีบกดสั่ง รีบเข้าหน้าจอเพื่อที่จะให้เป็นหนึ่งในร้อยที่จะสามารถได้กระเป๋าใบนั้น หรือ Gentlewoman ก็ได้ อันเนี้ยใช้หลักการก็คือ FOMO แต่ก่อนที่มันจะถึง FOMO เนี่ยเขาใช้วิธีการที่เรียกว่าแบบ Social Media ละกันเนาะ ก็ part ของ เค โอ แอล หรือว่า Influencer ที่แบบรีวิวจริงๆนะคะ คือจะมีทั้งแบบ User จริง ก็คือเรียกว่า Real User หรือว่า เค โอ แอล นั่นเอง ซึ่งโดยทั่วไป Nature เนี่ย คนเห็นอะไรครบ สาม ครั้งขึ้นไปซ้ำๆเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าต้องซื้อแล้ววะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นแบบใน part ของแบบ KBank หรือว่า ที ที บี เนี่ย KBank เขาจะออกบัตรเครดิตอันนึงมาที่แบบติดตลาดมากเลย ก็คือบัตรเครดิตสายมูเนาะนะคะ คือทำให้คนแบบรู้สึกว่า เฮ้ย มัน limited ว่ะ มันแบบมัน special อะหรือว่าของ ที ที บี ก็จะเป็นใน part ของบัตรดิสนีย์ถูกไหม คือมันน่ารัก นอกจากความน่ารักเนี่ย มันมีความ special เข้ามาเกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ เพราะงั้นการเล่นกับความรู้สึกคนเนี่ย ด้วยวิธีการใช้ Marketing แบบ FOMO หรือว่า Fear of missing out เนี่ย มัน work จริงๆ เพราะว่ามันทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าของมันต้องมี